สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคนบ้ารถโซเซตี้นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับเจ้า D-Max นะครับ คันนี้บอกตรงว่าหล่อมากครับผมสวยทุกจุดเลยนะ คันนี้สุดทั้งคันนะครับ รถเขาแต่ว่าเป็นรถสายประกวดนะ เป็นรถแต่งสายประกวดนะครับ ก็มาเจอเจ้าของรถได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุภกิจสุธิรักษ์ครับ อยู่กลุ่มหันษาครับ
อยู่หันษาใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเราเราขับรถรุ่นปีอะไรครับตอนนี้
ตัวนี้ตัวเก่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power เป็นตัว X Series ครับ
ตัวนี้เป็น X Series นะครับ
ครับ
แล้วเราได้แปลงหน้าไหม
แปลงมาเป็นหน้า Stealth สองพันสิบเก้า
แปลงเป็น Stealth สองพันสิบเก้า
ครับผม
ตอนเราแปลงเนี่ยเราเพิ่มอะไรมาครับตัวนี้
ก็มีไฟหน้า
ไฟหน้า
กระจัง
กระจัง
แล้วก็กันชน
กันชน
แล้วก็สเกิร์ต
สเกิร์ต
ครับ
เบ็ดเสร็จเอาหมดเลย
ครับผม
ทั้งหน้าเลยคือเป็น
ครับ
Stealth เลยแล้วก็ตัวเก่านี่ของเราเป็นไฟเป็นเป็นเป็นโปรเจคเตอร์ไหม
ใช่ครับ เป็นตัวธรรมดา
ยังไฟธรรมดาอยู่นะ
ครับ
ตัวนี้เป็น Stealth ปีไหนครับ
สองพันสิบเก้า ครับ
อ๋อ คือตัวล่าสุดว่าเถอะก็ล่าสุดนะ
ครับ
แล้วเหตุผลทำไมต้องอีซูซุ
ในใจรักอีซูซูอยู่แล้วครับ ก็เลยออกอีซูซูมา
อืม คือเราออกป้ายแดงเลยไหม
ใช่ครับ ป้ายแดงครับ
อืม รู้สึกตอนเครื่องเดิมๆขับโอเคไหมครับ
ก็ออกมาก็ขับโอเคปกติดีครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหาครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ถามอะไรแต่งนะ
ครับ
ก็ข้างหน้าเนี่ยเราก็
แปลงหน้า
แบ่งหน้าไปแล้วก็ฝากระโปรงของ
ครับ อากานะครับ
ตัวนี้ลายอะไรครับ
เป็นลายรังผึ้งครับ
รังผึ้งนะ ใช้มานานยังครับตัวนี้
ฝาเปลี่ยนมายังไม่ถึงปีเลย
อืม โอเค แล้วก็เราก็แก้ม
แก้มอากานะเหมือนกันครับ เป็นลายรังผึ้ง
พี่ถามหน่อยตัวที่เราเปลี่ยนเนี่ย เราเราที่เราไปทำหน้ามาใหม่เนี่ย เราเราต้องไปไปโมอะไรเพิ่มไหมโมดิฟายอะไรเพิ่มไหมหรือว่ามันลงบล็อกเดียวเลย
ทำหน้าคือแปลงจากหน้าตัวสูงเป็นตัวเตี้ยครับ
อ๋อ
แปลงกันชน
อ๋อ สเตลนี่เป็นของตัวสูง
ใช่ครับ
อืม แต่รถเราเป็นตัวเตี้ยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ สีเดิมมันสีอะไรนะ
สีเดิมเป็นสีขาวครับ
สีขาว
ครับ มาทำเป็นสีแดงแก้วมุกทอง
ตัวนี้แดงแก้วนะครับ
ครับ
ก็ แล้วก็แก้มก็อากนะ
ครับ
คือลายเดียวกันเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อหน้าของอะไรครับล้อ
ล้อหน้า เป็นของ Pro Max ครับ
โบเมกขนาด
เป็น ซี อี ยี่สิบแปด ขนาด เก้าจุดห้า
กว้าง เก้าจุดห้า
ครับ
ขอบ สิบแปด
ครับผม
แล้วก็ยางเป็นของแลนเซล
ทาง ใช่ครับ
ขนาด
สองหกห้าทับสามห้า
สองหกห้าทับสามห้า นะครับ แล้วก็ชุดเบรกก็แอนเลส
ใช่ครับ
แล้วก็มาดูนี้ก่อน ข้างหลังนี่ก็ล้อยี่ห้อเดียวกันเลย
ครับ Pro Max ครับ
ขนาดแต่มันกว้าง สิบใช่ไหม สิบไหม
หลังฟาง สิบจุดห้า ครับ
อ๋อ สี่จุดห้า เลย
ครับ
กว้างนิ้วหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ยางยี่ห้อเดียวกัน
ใช่ครับ
เลนเซลขนาดเท่าไหร่ครับยางข้างหลัง
สามศูนย์ห้าทับสามศูนย์ ครับ
สามศูนย์ห้าทับสามศูนย์ นะครับ แล้วล้อยี่ห้อเนี้ยไอ้ยางยี่ห้อเนี้ยโอเคไหมครับ
ก็สำหรับผมก็โอเคครับ
ดีเลยนะ
ใช่ครับหนึบดี
อืม แล้วก็ล้อครับใช้มานานยัง
ล้อเปลี่ยนมายังไม่ถึงปีเหมือนกัน
ราคานี่ก็โอเคนะ
ครับผม
คือราคาคือประหยัดเรา
ครับ
ราคานี่จับต้องได้ใช่ไหม แล้วก็ถามหน่อย พอเราไปเปลี่ยนเป็นหน้าสเตลเนี่ย ไฟนี่เราต้องเราใช้ตัวเดิมไหม
ไฟเดิมครับ
อันนี้ไฟเดิมเลยนะ
จะเป็นไฟท้ายแต่ง
อ๋อ
เป็นแต่งแอล
ไฟ
อี ดี
คือสไตล์นี้เลย แต่เราแปลงแปลงแปลงเป็นไอไอไอเอาของแต่งเป็น แอล อี ดี
ใช่ครับ
ตัวเก่ามันไม่ใช่ แอล อี ดี ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ พี่ก็เห็นมันดูแบบเออลายใหม่ๆนะ
ครับ
แล้วก็เราก็ย้ายแบตมาแล้ว
ย้ายแบตย้ายหม้อน้ำมาไว้ข้างหลัง
เราย้ายแบตย้ายหม้อน้ำนะครับ แล้วก็พัดลมไฟฟ้าชุดนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เบิร์บแสดงว่าเราก็เก็บห้องเครื่องมาแล้ว
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ค้ำท้ายเป็น iron bar นะครับ แล้วก็ตัวนี้ฝากระโปรง
ฝาโปรง
เอ้ยฝาท้าย
ฝาท้าย
ตัวนี้ฝาท้าย เราใช้มานานยัง
ก็ยังไม่ถึงปีครับ มาพร้อมกับ
นี่เรา เราเจาะเองไหม
มาจากร้านครับ อากานะ
อืม คือเซตนี้เลย
ใช่ครับ
มันเป็นของอะไรครับเนี่ย
เป็นอะคริลิกครับเจาะ
อะคริลิก
กลางใส
ขับนี่มัน เกิดปัญหาไหม เวลาเขาเราขับแรงเร็วอย่างเงี้ย
ไม่นะครับ ไม่มีปัญหาครับ
ใช้มานานยังครับ
ก็ไม่ถึงปีเหมือนกัน
อืมสวยนะ อย่างนี้มันโดนมันถูกกฎหมายผิดกฎหมายไหมไม่ใช่ไหม
มันก็มันก็
ก้ำกึ่งอะนะพูดยากอะนะ
สำหรับรถแต่ง
อืม ก็อย่างน้อยมันก็เป็นฝาอยู่ดีแหละใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็เราใส่ค้ำป้ายของ
ค้ำ
Iron Bar เหมือนกัน
ค้ำหลบป้ายครับ
ตัวนี้ก็ Iron Bar นะครับ
ครับ
ทั้ง เราซื้อแยกก็เป็นซื้อชุดอย่างนี้มาเลย
ซื้อมา แยกมาครับเป็นค้ำ
อ๋อ
วี สี่ บวก X แล้วก็ ค้ำ K บวกป้าย
อืม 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 แล้วก็หม้อน้ำของอะไรอ่ะ
หม้อน้ำเป็นของ เอส พี ดี ครับ
เอส พี ดี แล้วก็พัดลมไฟฟ้านะ แล้วก็ใส่ปุ๊บ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูภายในตัวรถได้ไหม เดี๋ยวน้องมาอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับ ห้องผู้โดยสารเราก็ใส่ตัวนี้เป็น
ถังน็อต
เราใส่ไว้ประดับหรือว่าไง
ฉีดโชว์ครับ
น้องฉีดฉีดได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับ
ตัวนี้ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็มีเครื่องเสียง
ได้ครับ
สวยมากนะบอกเลยนะคันนี้สุดทั้งคันนะครับ แล้วก็เบาะของ
เด็กเลอร์ครับ
เด็กเลอร์คู่เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อมันต่างกับเคอร์กี้ตรงที่มันมีตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเบาะเด็กเริ่มจะสูงกว่านิดนึง
อืม
นุ่มกว่า
เบาะเด็กเลอร์คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนาดี้
เป็นนาดี้
คอพับ
ครับ
แล้วก็มีบูท
วัดบูธ
เอช พี ดี
ครับ
แล้วก็มอนเตเกต
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรตัวนี้
เซตดีสามตัว
สามตัวเลย
ก็เดฟฟี่หกตัว
แล้วก็ ดิฟฟี่หก เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง ตัวนี้เราซื้อใช้มาใช้งานปกติ
ใช่ครับ
เขาเราไว้ฉีดเขาเรียกฉีดอะไรนะ
ฉีดโชว์
ฉีดโชว์หน้ารถใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยครับสวยมากครับติดมานานเลยครับเนี่ย
ติดมา เกือบปีแล้ว
อืม อ่า ตัวนี้มีสรุปด้วย
ใช่ครับ
โอเคเราไปทำมาเท่าไหร่ครับ
สรุปอันนี้อยู่สามหมื่นห้า
วู สามหมื่นห้านะครับสรุป
ใช่ครับ
ทำมานานยัง
ตามมายังไม่ถึงปีเลยครับ
อ๋อตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าเลย
ใช่ครับ
โอเคปิดได้แล้วครับฝนตกฝนตกฝนตก อืมโคตรหล่อเลยนะ สรุปนะครับโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับผม เฮ้ยแป๊บนึงพี่ลืมถามเราจัดทรงรถยังไง
เอ่อจัดทรง
มาตรงนี้ เราโลโหลดโหลดหน้าหลังเท่าไหร่ครับ
หน้าสี่หลังห้าจุดห้าครับ
หน้าสี่
หลังห้าจุดห้า
หน้าสี่นิ้วลงมาสี่เลยไหม
ใช่ครับ
หลังห้าจุดห้า
ห้าจุดห้า
แล้วเราย้ายแหนบอะไรอย่างนี้หรือว่าทำยังไงกับแหนบ
ถอด ถอดแหนบออกเหลือสองเส้น
เหลือสองแผ่นนะ
ครับ แล้วก็ใส่ตรงเตง
ใส่ตรงเตง
ครับ
อืมแล้วก็ร้อนแล้วโช้คของอะไรครับ
โช้คเป็นใช้เป็นของวินเนอร์ทั้งสี่ต้นครับ
สี่ต้นเลยนะโอเคไหมครับวินเนอร์
โอเคครับ ใช้มาปีกว่าแล้ว
ก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูก่อนคือของน้องเป็นตัวเตี้ยมาเลยใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วเราได้ใส่อะแดปเตอร์ไหม
อะแดปเตอร์ ข้างหลังเป็นแปลงดุมเลย
แปลงดุมเลย
ใช่ครับ
มันยืดออกมาประมาณกี่นิ้ว
ประมาณ นิ้วถึงสองนิ้วอ่ะ
นิ้วครึ่งเลยไหมประมาณนิ้วครึ่งเกือบเกือบสองนะ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกัน แล้วก็กระจก กระจก
เป็นของอากานะครับ
อากานะคาร์บอนตัวแดงนะ
ครับ
โอเคครับมา หืมบอกเลยนะครับคันนี้ข้างในนี่สวยมากนะครับผม อย่างหล่อฮะ คือเราเก็บเรียบเลยนะข้างหน้านะ
ครับ
คือหม้อน้ำเราก็ไว้ข้างหลังหมดเลยพัดลมไฟฟ้า โล่งโจ้งอย่างนี้เลยนะ แล้ว เราไปทำมานานยังครับเนี่ย
เอ่อยังไม่ถึงปีครับ
แล้วเก็บห้องเครื่องอ่ะพี่ถามราคาได้ไหม เก็บห้องเครื่องอย่างเดียว
ราคาตกหลัก
หกหลักเลย
ครับ
คือแม่งเอาเอาง่ายๆคือทั้งเซ็ตเนี้ยหกหลักติดหกหลักนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เราไปทำที่ไหนครับบอกได้ปะ
เอ่อไปที่ เอส พี ดี ครับ พี่พี่ตาล
อืม อืม เรายก เอช พี ดี มาทั้งชุดเลย
ใช่ครับ
เก็บนานไหมเราทำมานานยังครับ
ก็เก็บมาเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็ไปลงโบคู่
อืมโบของอะไรครับเนี่ย
ตอนแรกเป็นของ สามพันปากทีสี่ครับ
สามพันปากสี่สี่อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวเป็น เอฟ ห้าห้าปากนาเกตดีครับ
เอฟห้า ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่สองพันห้าไหม
เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ
เอาตัวนี้หนึ่งจุดเก้านะ
ครับ
แต่น้องก็คือเครื่องอ่ะน้องทำเดิมอยู่
เครื่องเดิมๆครับ
แล้วเราใส่โบคู่อย่างเงี้ย
ครับ
มันมันโอเคไหม
ก็โอเคครับขับสนุกดีใช้งานปกติ
อืม ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปอัพลูกก้านข้อเพราะเราเป็นรถแต่งสวยเน้นสวยเน้นใช้งานยาวๆเราใส่อย่างนี้มานานยังครับโบคู่เนี่ย
ไม่ครับ ใช่ครับครับ ครับ ใส่ยัง ยังไม่ถึงปีเลย
อ๋อ
ประมาณสองสามเดือน
แล้วก็ระบบน้ำมันเราก็เปลี่ยนมาแล้ว
ครับ ใช้เป็นเรโตเปีย
แล้ว ทำมาถึงขนาดเนี้ยเคยคิดว่าอยากจะไปอัพเครื่องไหม
ไม่ครับ ขับเดิมๆแต่เน้นสวยงาม
อืม ก็คือน้องเอาง่ายๆดีกว่าคันนี้คือแม่งทำหมดแล้วอ่ะเหลือแต่เครื่องยนต์อย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เราหัวฉีดเราก็ยังของเดิมอยู่ลูกการข้อเหมือนเดิมหมด
ครับ
ไออินเตอร์เราก็เปลี่ยนหมดแล้ว
ใช่ครับ
พี่ว่าก็ครบเลยนะ สวยมากเลยนะครับคันนี้นะฮะ เอช พี ดี ทั้งคันนะ คือเราแบบ ไม่เราไม่เน้นเราเราไว้ขี่รอ
ไม่เน้นแรง ใช่ครับ
ขี่รอว่าเถอะ
ครับผม
เพราะเราก็ไม่ได้ไปแข่งอะไรใช่ไหม
ครับ
แต่แค่นี้พี่ว่าสุดเลยนะคือถ้าสายสายประกวดนะครับ ของน้องก็ประมาณนี้นะ ฝาก Facebook ทิ้งท้ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวลืมถาม เอ่อ คลัตช์ของอะไรเราเราเปลี่ยนยางคลัตช์อะ
การ์ดของ บี อาร์ ซี
บี อาร์ ซี แล้วก็เกียร์เดิมอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็เอ่อเฟืองท้ายเดิม
ใช่ครับ
อืม ก็ประมาณนี้นะ ฝาก Facebook ทิ้งท้ายได้ไหมครับผม
ได้ครับ Facebook ชื่อสุภกิจสุทธิรักษ์ครับ S U P A K I T S O O T T I R A K ครับ
โอเค ถ้าใครอยากแต่งสไตล์เนี้ย ติดต่อถามได้
ได้ครับ
อืมน้องเขาแนะนำได้นะ คือคันนี้คือเน้นเน้นหล่อเลยหล่ออย่างเดียวเลย เครื่องยนต์แล้วก็ คือเราไว้ไว้ขี่เล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงขอขอขอบคุณน้องมากครับอุ้ยฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ